พระองค์นี้คือรูปหล่อหลวงปู่จันทร์วัดทุ่งเฟื้อนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ รุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด องค์นี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับผมจัดสร้าง สี่พันหกร้อย องค์นะครับ ที่สังคติหลวงพ่อก็จะมีการตอกโค้ดลงไปนะครับผม และใต้ฐานของหลวงพ่อก็จะตอกโค้ดอีกตัวนะครับผม จะตอกสองที่นะครับผม ที่สังคติกับใต้ฐาน องค์นี้ผมใส่ซองทำบุญไปร้อยหนึ่งนะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดร้อยเดียวนะครับผม แต่ปัจจุบันนี้ราคานี่สามสี่พันแล้วนะครับ ต่อองค์ และยิ่งถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับ โอ้โห หลายหมื่นเลยนะครับ พอเนื้อเงินน่ะ สร้างแค่ห้าสิบห้าองค์ครับ ปัจจุบันนี้ไม่เคยพบเห็นในตลาดเลยนะครับ ใครมีนี่ก็ถือว่าโชคดีมากครับ หลวงปู่จันทร์นี่เป็นพระที่มีประสบการณ์ทางใต้นะครับผม ทางใต้นี่เขาจะเก็บรักษามากนะครับผม คงกระพันแคล้วคลาด โอ้โห เรียกว่ากันกระสุนกันมีดกัน